คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ตำบลดอน เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ทำนาเป็นหลัก ตั้งอยู่ในอำเภอปะนาเระ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดปัตตานี สามสิบ กิโลเมตร ตำบลดอน ได้รับการจัดสรรให้ชาวบ้านได้รับงบประมาณในการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จำนวนทั้งหมด แปด แปลง กระจายทั่วทุกหมู่บ้าน โดยสามารถเป็นต้นแบบให้กับชุมชน ได้แก่แปลงหมู่หก แปลงหมู่หนึ่ง และแปลงหมู่สอง เป็นต้น เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ ว่าแต่ละแปลงเป็นเช่นไรบ้าง
ค่ะ ป้าจิ๋มวันนิพาภาพประดิษฐ์นะคะ เจ้าของโคกหนองนาโมเดล บ้านป่าสักหมู่หก ตำบลดอนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายอหมัดมาไซนะครับ วันนี้จะมาชมสวนโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของหมู่หนึ่งตำบลดอนครับผม
แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นพื้นที่นาแล้วก็เป็นนาโคก เก็บน้ำก็ไม่ค่อยติด เวลาน้ำมาฤดูฝนก็น้ำท่วม
ครับแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่รก แล้วก็จะมีน้ำท่วมขังเวลาช่วงเวลาน้ำท่วมนะครับ ก็คือไม่สามารถทำประโยชน์ตรงนี้ได้ แต่เดิมผมก็ทำเกษตรผสมผสานอยู่ครับ แล้วก็ได้โอกาสที่ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนที่ว่ามาช่วยส่งเสริมในการทำเกษตร ก็คือโคกหนองนาโมเดลครับ เราสามารถใช้พื้นที่ของเราได้อย่างคุ้มค่านะครับ
อำเภอค่ะ เขาประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ว่ามีโครงการของโคกหนองนาโมเดลของพระราชดำริเข้ามาบอกกับทางพัฒนาค่ะ อ่า ก็เข้ามาน้องจิ๋วก็เข้ามาให้ความรู้ ก็เมื่อเป็นโคกหนองนานะคะ มันมันเปรียบเสมือนว่าเรามีตู้เย็นในบ้าน เป็นตู้เย็นที่ใหญ่ ในโคกหนองนาของเราจะมีบ่อปลา มีพืชผัก มีทั้งไม้ยืนต้นเยอะแยะไปหมดอะ ปลูกดี เนื้อที่ดี จัดสรรดี เมื่อปลูกดี ก็กินดี กินดี เหลือกินก็แบ่งปันดี คือการให้ เมื่อเหลือจากการแบ่งปันแล้ว ก็สร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นดินที่ดีสามารถที่จะปลูกพืชผักหลาย ๆ อย่างในในพื้นที่นะครับ อย่างเช่นโกโก้จากแต่ก่อนที่ครับดินที่เราคิดว่าอาจจะไม่อาจจะไม่สามารถที่จะปลูกให้มันขึ้นได้ แต่สามารถที่จะปรับพื้นที่เป็นดินที่ดีที่ผักหลาย ๆ อย่าง ต้นไม้หลาย ๆ อย่างที่เราคิดว่าอาจจะปลูกไม่ได้ก็คือปลูกได้นะครับ ว่าแต่ผักแต่ละอย่างก็คือเราไม่ต้องใช้แบบสารเคมีหรือว่า ปุ๋ยเคมีที่ว่ามันมีสารที่ให้กับให้ผลเสียกับตัวเราก็คือมันจะดีต่อผักและก็ตัวเราเองนะครับ
เมื่อเรามีผลผลิต กินแล้ว เหลือแล้วก็แบ่งปัน แบ่งปันคือการให้ การให้ในที่นี้หมายถึงให้ทั้งของกินที่เรามีอยู่ในแปลง ให้ทั้งความรู้ ให้ทั้งเทคนิค ให้กับเพื่อนบ้าน ให้กับคนที่สนใจ
Wak pedah di tanah ni wak nane minggu sekali gi kutik gi jual. Wak boleh duit wak belanja dapur.
จากจุดเริ่มต้นของโครงการทั้งหมด แปด แปลง ซึ่งเป็นแปลงโมเดลให้กับชุมชน เกิดการขยายผลกระจายทั้งตำบลอีกมากมายหลายแปลง เกิดเป็นความพอเพียงที่ยั่งยืน